สำหรับคลิปนี้ค่ะจะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ จะเป็น trophy นะคะ แล้วก็มีรูปหัวคนเนี่ยอยู่ด้านบนด้วยนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างการใส่นั่นเองนะจะอยู่บนหัวของเราแบบนี้ค่ะ ซึ่งชิ้นนี้นะคะจะด้วยกันทั้งหมด ห้าพัน ชิ้นค่ะ ตอนนี้นะคะมีคนรับไปแล้ว สิบหก คนนั่นเองนะคะสำหรับแบบนะคะที่แจกของฟรีเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปะลิงก์มาไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะเมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map เราเนี่ยตรงนี้นะคะ เขาจะมีเป็นโมเดลตั้งอยู่นะ เป็นฟรี limited นั่นเอง พอเราเข้ามานะคะ เรากดเนี่ยเขามีเงื่อนไขนะคะ บอกเราทั้งหมด สอง อย่างนะ อันดับแรกเนี่ยเรานะคะจะต้องจอยกลุ่มของเขาก่อนนะ ก็จะเป็นกลุ่มนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะทิ้งลิงก์กลุ่มของเขาเนี่ยไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะสำหรับเงื่อนไขที่สองเนี่ยเขาบอกให้เรานะคะกดไลค์เกมของเขาด้วยค่ะ ในการกดไลค์เกมของเขานะคะ สามารถกดได้เนี่ยที่ตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ต่อมานะคะ ตรงนี้เนี่ยเขามีเขียนนะคะว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ drop ค่ะ ก็คือจะเป็นโอกาสในการ drop ของฟรีชิ้นนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จาก Daddy Grease นั่นเองนะคะ ซึ่งเรานะคะคาดว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเข้าไปเล่นนะคะ เกมเนี่ยในตรงนู้นก่อนนะ แล้วเจ้าตัวไอเทมอันนี้นะคะ มันจะมีการ drop นั่นเองค่ะ ในการ drop นะคะก็จะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับโอกาสในการ drop ค่ะ ยังไงนะคะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายค่ะ